สวัสดีครับ วันนี้เรามาศึกษาข้อหารือภาษีอากรในเรื่อง ภาระภาษีอากร กรณีการโอนกิจการทั้งหมด ข้อหารือมีรายละเอียดดังนี้ครับ หนึ่ง บริษัทคอได้ตกลงทำสัญญาร่วมทุนกับบริษัททอ จัดตั้งบริษัทคอทอ โดยบริษัทคอ ได้ตกลงทำสัญญาโอนกิจการทั้งหมด ให้แก่บริษัทคอทอ โดยมีขั้นตอนและรายละเอียดที่เกี่ยวข้องดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง บริษัทคอมีผู้ถือหุ้นเป็นบุคคลธรรมดา และ บริษัทหรือห้างส่วนนิติบุคคล หนึ่งจุดสอง บริษัทคอจะดำเนินการปรับโครงสร้างกิจการ ด้วยวิธีการโอนกิจการทั้งหมดของตนเองให้แก่บริษัทคอทอ ซึ่งเป็นบริษัทมหาชนจำกัด ที่จัดตั้งขึ้นตามกฎหมายไทย ตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ในมาตรา เจ็ดสิบสี่ วงเล็บหนึ่ง วงเล็บขอ และวงเล็บคอ แห่งประมวลรัษฎากร โดยบริษัทคอ จะโอนทั้งส่วนของสินทรัพย์และหนี้สินให้แก่บริษัทคอ ซึ่งมีรายละเอียดสรุปได้ดังนี้ วงเล็บหนึ่ง มูลค่าสินทรัพย์รวมตามบัญชีของบริษัทของบริษัทคอในวันโอนกิจการ วงเล็บสอง ราคาที่ใช้ในการโอนกิจการทั้งหมด จะเป็นไปตามราคาตลาดของกิจการที่ประเมินโดยผู้ประเมินราคาอิสระ ที่ได้รับความเห็นชอบจากสำนักงานคณะกรรมการหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ซึ่งมีมูลค่ามากกว่ามูลค่าทางบัญชี อันส่งผลให้มีส่วนเกินเงินลงทุน วงเล็บสาม ในการโอนกิจการทั้งหมด บริษัทคอยังคงไว้ซึ่งรายการเจ้าหนี้ และรายการลูกหนี้บางรายการณวันสิ้นรอบระยะเวลาบัญชีที่มีการโอนกิจการ ที่ไม่ได้โอนไปยังบริษัทคอทอ อันได้แก่ เจ้าหนี้ค่าภาษีสรรพากรในกำไรที่เกิดขึ้นก่อนหน้าวันโอนกิจการทั้งหมดของบริษัทคอ และ เจ้าหนี้ค่าวิชาชีพสอบบัญชี หนึ่งจุดสาม บริษัทคอทอ จะออกและจัดสรรหุ้นสามัญเพิ่มทุน เท่ากับราคาตลาดของกิจการตาม หนึ่งจุดสอง วงเล็บสอง ให้แก่บริษัทคอ เพื่อเป็นค่าตอบแทนสำหรับการโอนกิจการทั้งหมดดังกล่าว หนึ่งจุดสี่ ภายหลังจากการดำเนินการตาม หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดสาม แล้ว บริษัทคอ จะเป็นผู้ถือหุ้นของบริษัทคอทอ และบริษัทคอ จะดำเนินการจดทะเบียนเลิกบริษัทต่อกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ และเข้าสู่กระบวนการชำระบัญชีทันทีในรอบระยะเวลาบัญชีที่ทำการโอนกิจการ หนึ่งจุดห้า ในกระบวนการชำระบัญชีของบริษัทค ผู้ชำระบัญชีจะโอนหุ้นของบริษัทคอทอ ให้แก่ผู้ถือหุ้นของบริษัทค ตามสัดส่วนการถือครองหุ้นของผู้ถือหุ้นแต่ละราย สอง เนื่องจากการโอนกิจการทั้งหมดตามหนึ่ง บริษัทคจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จ จึงมีประเด็นหารือดังนี้ สองจุดหนึ่ง การโอนกิจการทั้งหมดตามขั้นตอนและรายละเอียดดังที่ปรากฏ ตามหนึ่ง เป็นไปตามหลักเกณฑ์ ตามมาตรา เจ็ดสิบสี่ วงเล็บหนึ่ง วงเล็บค แห่งประมวลรัษฎากรหรือไม่ สองจุดสอง ภาษีเงินได้นิติบุคคล กรณีที่บริษัทคได้จดทะเบียนเลิกกิจการและชำระบัญชีในรอบระยะเวลาบัญชีที่มีการโอนกิจการ แม้จะยังชำระบัญชีไม่แล้วเสร็จ ทรัพย์สินที่บริษัทคได้โอนให้กับบริษัทคท จะต้องตีราคาตามราคาตลาดในวันที่จดทะเบียนเลิก แต่ไม่ให้ถือราคาดังกล่าวเป็นรายได้หรือรายจ่าย ในการคำนวณกำไรสุทธิหรือขาดทุนสุทธิของบริษัทค ดังนั้น หากราคาตลาดนั้นสูงกว่าหรือต่ำกว่าราคาทุน ผลกำไรหรือขาดทุนที่เกิดขึ้น บริษัทค ไม่ต้องนำมาถือเป็นรายได้หรือรายจ่ายในการคำนวณกำไรสุทธิหรือขาดทุนสุทธิเพื่อเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลตามมาตรา เจ็ดสิบสี่ วงเล็บหนึ่ง วงเล็บขและวงเล็บค แห่งประมวลรัษฎากรถูกต้องหรือไม่ สองจุดสาม ภาษีมูลค่าเพิ่ม หากบริษัทคท เป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม และบริษัทค ได้หยุดประกอบกิจการตั้งแต่วันโอนกิจการเป็นต้นไป แม้ว่าบริษัทคจะไม่สามารถโอนรายการเจ้าหนี้และรายการลูกหนี้บางรายการให้กับบริษัทคท แต่รายการที่คงเหลือนั้น เกิดจากการดำเนินกิจการที่เสร็จสิ้นก่อนวันโอนกิจการ การโอนกิจการดังกล่าวเข้าลักษณะเป็นการโอนกิจการทั้งหมด ซึ่งไม่ถือเป็นการขายตามมาตรา เจ็ดสิบเจ็ดทับหนึ่ง วงเล็บแปด วงเล็บฉอชิง แห่งประมวลรัษฎากร บริษัทค จึงไม่มีหน้าที่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มจากการโอนดังกล่าวถูกต้องหรือไม่ สองจุดสี่ ภาษีธุรกิจเฉพาะและอากรสแตมป์ หากบริษัทคหรือบริษัทคท ได้ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์วิธีการ และเงื่อนไขตามที่ประกาศอธิบดีกรมสรรพากรเรื่อง กำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการควบเข้ากันหรือโอนกิจการทั้งหมดให้แก่กัน ของบริษัทมหาชนจำกัดหรือบริษัทจำกัด เพื่อยกเว้นรัษฎากรลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง กำหนดการโอนอสังหาริมทรัพย์การโอนหุ้นโดยการสลักหลังใบหุ้น เพื่อโอนหุ้นในบริษัทคท จากบริษัทค ให้แก่ผู้ถือหุ้นของบริษัทค และการกระทำตราสารต่างๆในขั้นตอนการชำระบัญชี อันเนื่องมาจากการโอนกิจการทั้งหมดให้แก่กัน จะได้รับยกเว้นภาษีธุรกิจเฉพาะและอากรสแตมป์ตามมาตรา ห้า โสรสะ และมาตรา หก วงเล็บ สามสิบเอ็ด แห่งพระราชกฤษฎีกาออกตามความในประมวลรัษฎากรว่าด้วยการยกเว้นรัษฎากร ฉบับที่ สิบ พ.ศ. สองพันห้าร้อย ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชกฤษฎีกาออกตามความในประมวลรัษฎากร ว่าด้วยการยกเว้นรัษฎากรฉบับที่ สามสามศูนย์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และพระราชกฤษฎีกาออกตามความในประมวลรัษฎากรว่าด้วยการยกเว้นรัษฎากรฉบับที่ สามห้าเจ็ด พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ถูกต้องหรือไม่ สองจุดห้า กรณีภาษี กรณีภาระภาษีของผู้ถือหุ้น ภายหลังจากการโอนกิจการทั้งหมดเสร็จสิ้น บริษัทค จะต้องจดทะเบียนเลิกกิจการตามมาตรา เจ็ดสิบสอง แห่งประมวลรัษฎากร และเข้าสู่กระบวนการชำระบัญชีทันทีในรอบระยะเวลาบัญชีที่มีการโอนกิจการนั้น โดยผู้ชำระบัญชี จะทำการคืนทุนโดยการโอนหุ้นของบริษัทคท ที่ได้รับมาจากการโอนกิจการทั้งหมดให้แก่ผู้ถือหุ้นของค โดยผู้ถือหุ้นของบริษัทค จะโอนส่วนของผู้ถือหุ้นทั้งหมด อันได้แก่ ทุนกำไรสะสมของบริษัทค ก่อนการโอนกิจการและส่วนเกินจากการตีราคาทรัพย์สิน เพื่อแลกกับหุ้นของบริษัทคท ตามสัดส่วนการถือหุ้น ซึ่งผู้ถือหุ้น จะไม่ได้รับเงินเป็นส่วนคืนทุนดังนั้น ในกรณีการคืนทุนเป็นหุ้นให้กับผู้ถือหุ้นของบริษัทค ถือเป็นเงินได้ตามมาตรา สี่สิบ วงเล็บ วงเล็บ สี่ วงเล็บฉอฉิง แห่งประมวลรัษฎากร หากบริษัทคหรือบริษัทคท ได้ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์วิธีการ และเงื่อนไขตามที่ประกาศกรมสรรพากรลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่ สี่สิบสอง กำหนดผู้ถือหุ้นที่เป็นบุคคลธรรมดา จะได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้ตามข้อ สอง วงเล็บ ห้าสิบ ของกฎกระทรวงฉบับที่ หนึ่งสองหก พศสองพันห้าร้อยเก้า ออกตามความในประมวลรัษฎากรว่าด้วยการยกเว้นรัษฎากร ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยกฎกระทรวงฉบับที่ สองเก้าหนึ่ง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ออกตามความในประมวลรัษฎากรว่าด้วยการยกเว้นรัษฎากร และผู้ถือหุ้นที่เป็นบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล จะได้รับยกเว้นภาษีเงินได้ตามมาตรา ห้า สัตตรสะ แห่งพระราชกฤษฎีกาฉบับที่ สิบ พศสองพันห้าร้อย ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชกฤษฎีกาออกตามความในประมวลรัษฎากรว่าด้วยการยกเว้นรัษฎากร ฉบับที่ ห้าสี่สอง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถูกต้องหรือไม่ แนววินิจฉัยมีดังนี้ครับ หนึ่ง กรณีที่บริษัทคโอนกิจการให้กับบริษัทคท โดยบริษัทคได้จดทะเบียนเลิกและมีการชำระบัญชีในรอบระยะในรอบระยะเวลาบัญชีที่มีการโอนกิจการนั้น บริษัทคจะต้องตีราคาทรัพย์สินที่โอนตามราคาตลาดในวันที่จดทะเบียนเลิก แต่ไม่ให้ถือราคาดังกล่าวเป็นรายได้หรือรายจ่ายในการคำนวณกำไรสุทธิหรือขาดทุนสุทธิของบริษัทค หากราคาตลาดสูงกว่าหรือต่ำกว่าราคาทุน บริษัทคไม่ต้องนำผลกำไรหรือขาดทุนที่เกิดขึ้น มาถือเป็นรายได้หรือรายจ่ายในการคำนวณกำไรสุทธิหรือขาดทุนสุทธิ เพื่อเสียภาษีเงินได้นิติบุคคล ตามมาตรา เจ็ดสิบสี่ วงเล็บหนึ่ง วงเล็บคแห่งประมวลรัษฎากร สอง กรณีที่บริษัทคท เป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม และบริษัทคได้หยุดประกอบกิจการตั้งแต่วันโอนกิจการเป็นต้นไป แม้ว่าบริษัทคจะไม่สามารถโอนรายการเจ้าหนี้หรือรายการลูกหนี้คงเหลือบางรายการให้กับบริษัทคท เนื่องจากรายการที่คงเหลือนั้น เกิดจากการดำเนินกิจการที่เสร็จสิ้นก่อนวันโอนกิจการ การโอนกิจการดังกล่าวเข้าลักษณะเป็นการโอนกิจการทั้งหมด ซึ่งไม่ถือเป็นการขายตามมาตรา เจ็ดสิบเจ็ดทับหนึ่ง วงเล็บแปด วงเล็บชอชิง แห่งประมวลรัษฎากร บริษัทคจึงไม่มีหน้าที่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มจากการโอนกิจการดังกล่าว สาม หากการโอนกิจการของบริษัทค ตามข้อเท็จจริงข้างต้น เป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไข ตามข้อ สาม วงเล็บ หนึ่ง และวงเล็บ สี่ ของประกาศอธิบดีกรมสรรพากร เรื่อง กำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการควบเข้ากัน หรือโอนกิจการทั้งหมดให้แก่กัน ของบริษัทมหาชนจำกัด หรือบริษัทจำกัด เพื่อยกเว้นรัษฎากร ฉบับที่ สาม ลงวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้ว โดยบริษัทค หรือบริษัทคท ได้ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ วิธีการ และเงื่อนไขอื่นที่กำหนดในประกาศอธิบดีกรมสรรพากร ฉบับดังกล่าว การโอนอสังหาริมทรัพย์ การโอนหุ้นโดยการสลักหลังใบหุ้น เพื่อโอนหุ้นในบริษัทคท จากบริษัทคให้แก่ผู้ถือหุ้นของบริษัทค และการกระทำตราสารต่างๆ ในขั้นตอนการชำระบัญชี อันเนื่องมาจากการโอนกิจการทั้งหมดให้แก่กัน ย่อมได้รับการยกเว้นภาษีธุรกิจเฉพาะและอากรสแตมป์ ตามมาตรา ห้า สุรสะ และมาตรา หก วงเล็บ สามสิบเอ็ด แห่งพระราชกฤษฎีกา ฉบับที่ สิบ พศ สองพันห้าร้อย ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดย พระราชกฤษฎีกา ฉบับที่ สามสามศูนย์ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และพระราชกฤษฎีกา ฉบับที่ สามห้าเจ็ด พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สี่ กรณีที่ผู้ชำระบัญชีทำการคืนทุน โดยการโอนหุ้นของบริษัทคท ที่ได้รับมาจากการโอนกิจการของของบริษัทค ให้แก่ผู้ถือหุ้นของบริษัทค ตาม สองจุดห้า นั้น ผลประโยชน์ที่ผู้ถือหุ้นได้รับจากการคืนทุน ในส่วนที่ตีราคา เป็นเงินได้เกินกว่าเงินทุน เข้าลักษณะเป็นเงินได้พึงประเมินตามมาตรา สี่สิบ วงเล็บ สี่ วงเล็บฉอชิง แห่งประมวลรัษฎากร ฉะนั้นหากการโอนกิจการของบริษัทค ให้แก่บริษัทคท เป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขตามข้อ สาม วงเล็บ หนึ่ง และวงเล็บ สี่ ของประกาศอธิบดีกรมสรรพากรฉบับที่ สาม ลงวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยบริษัทค หรือหรือบริษัทคท ได้ได้ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขอื่นที่กำหนดในประกาศอธิบดีกรม ในประกาศอธิบดีกรมสรรพากรฉบับดังกล่าวแล้ว การที่ผู้ถือหุ้นของบริษัทคอได้รับหุ้นสามัญเพิ่มทุนของบริษัทคอทอ จากการโอนกิจการของบริษัทคอดังกล่าว ผู้ถือหุ้นที่เป็นบุคคลธรรมดาได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้ตามข้อสองวงเล็บห้าสิบ ของกฎกระทรวงฉบับที่หนึ่งสองหก พ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้า ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยกฎกระทรวงฉบับที่สองเก้าหนึ่ง พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และผู้ถือหุ้นที่เป็นบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล ได้รับได้รับยกเว้นภาษีเงินได้ตามมาตราห้าสัตตรสะแห่งพระราชกฤษฎีกาฉบับที่สิบ พ.ศ. สองพันห้าร้อย ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชกฤษฎีกาฉบับที่ห้าสี่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทั้งนี้ การได้รับยกเว้นภาษีดังกล่าวจำกัดเฉพาะผลประโยชน์ที่ผู้ถือหุ้นได้รับจากการคืนทุนซึ่งตีราคาเป็นเงินได้เกินกว่าเงินทุนในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการโอนกิจการดังกล่าวซึ่งไม่รวมกำไรหรือเงินที่กันไว้จากกำไรที่เกิดขึ้นก่อนการโอนกิจการแต่อย่างใด